สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จทอดพระเนตรการทอผ้าของชุมชนต่างๆทั่วประเทศ เช่น ในภาคเหนือที่จังหวัดลำพูน ภาคใต้ที่จังหวัดสงขลา นครศรีธรรมราช และนราธิวาส ภาคกลางที่จังหวัดนครปฐม และภาคอีสานที่จังหวัดมหาสารคาม นครพนม และสกลนคร ทรงใส่พระทัยในรายละเอียดทุกขั้นตอน ทรงนำความรู้ความเชี่ยวชาญด้านแฟชั่นและการออกแบบ มาพัฒนาผ้าทอไทยให้มีความร่วมสมัย ใช้งานได้หลากหลาย โดยที่ไม่ทิ้งภูมิปัญญาดั้งเดิมของแต่ละพื้นถิ่น จากปฐมบทของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ทรงดำเนินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จัดทำโครงการนาวาโมเดลขึ้นในกลุ่มทอผ้าไหมกลุ่มแรกของมูลนิธิ เพื่อเป็นต้นแบบในการพัฒนาต่อยอดผลงานผลิตภัณฑ์ผ้าไทยสู่ความเป็นสากล ดอนกอยโมเดล กลุ่มผ้าทอย้อมครามธรรมชาติ ชุมชนต้นแบบของอำเภอพันนานิคม จังหวัดสกลนคร เป็นอีกหนึ่งโครงการที่บูรณาการองค์ความรู้ของผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าไทย กับนักออกแบบหลายสาขา เพื่อนำภูมิปัญญาดั้งเดิม ผสานกับแนวทางที่เป็นสากล สร้างและต่อยอดผ้าไทยให้ทันสมัย เป็นที่นิยมของคนทุกวัย ใส่ได้ในทุกโอกาส ทั้งยังมีพระดำริจัดทำโครงการต่างๆ เช่น โครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก ที่ต้องการให้ผู้ใช้มีความสุขที่ได้เลือกสรรงานศิลปะหัตถกรรมไทย ช่วยสร้างรายได้คืนกลับสู่ชุมชน ส่งฟื้นงานประกวดผ้าไหมที่เคยจัดณพระตำหนักภูพานราชนิเวศ มาสู่งานเทศกาลไหมไทย หรือ Thai Silk Festival เพื่อสร้างสรรค์ผ้าไหมไทยให้มีความร่วมสมัย พร้อมเผยแพร่ออกสู่สายตาคนทั่วโลก สมเด็จเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา มีพระปณิธานอันแน่วแน่ที่จะสานต่อพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทำให้วันนี้ ศิลปะหัตถศิลป์ไทยบนผืนผ้าทอจึงยังคงอยู่ และได้รับการพัฒนาไปอย่างต่อเนื่อง ควบคู่ไปกับคุณภาพชีวิตชุมชนที่ดียิ่งขึ้น ซึ่งนับเป็นการฟื้นฟู รักษาและต่อยอดศิลปะการทอผ้าของไทย ให้คงอยู่ยั่งยืนสืบไป